สวัสดีจ้า มาพบกับขนมง่ายๆสไตล์วิไลนะคะ วันนี้เราจะพามาทำ สลัดโรลนะคะ สลัดโรลปูอัดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมที่เราจะไปทำน้ำจิ้มก่อนนะคะว่าจะทำอะไร น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราก็จะมี พริกพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็กระเทียมสามกีบพริกขี้หนูสวน แล้วก็น้ำ อันนี้เป็นน้ำต้มสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำเราเอาไปตักเอาไปต้ม แล้วปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำกระเทียมดอง นี่ก็จะมี อันนี้น้ำปลานะคะ น้ำปลาอย่างดี แล้วก็มะนาว ผักชีหนึ่งต้น นี่นะคะ วันนี้เราจะเอา สลัดครีมนะคะ เนี่ยหรือใครจะเอา มายองเนสก็ได้นะคะ แต่เอาสลัดน้ำสลัดครีมนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตอนนี้เราไปทำน้ำ น้ำจิ้มกันก่อนเนาะว่าทำยังไง ก่อนอื่นเราก็จะเอา อันนี้นะคะ ไปปั่นนะคะ ถ้าใครไม่มีโถปั่นก็ตำเอาก็ได้นะคะ นี่ปั่น ใส่ไปให้หมดเลย น้ำกระเทียมดอง ใส่ไป น้ำปลาใส่ไปเลย แล้วก็ผักชีนะคะ ผักชีเราก็ ใส่ไปเลยนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาวเราก็บีบใส่ไปเลย อันนี้เราจะเอารสจัดๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาผสม ผสมกับสลัดครีมนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เรา ปั่นปั่นแล้วเราก็เอามาผสมกับน้ำน้ำจิ้มนี้เลยนะคะ สลัดครีมนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราปั่นเลยเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มเราก็ปั่นได้แล้วนะคะเนี่ยได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ปั่น ได้ถ้วยหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมเอามาผสมกับ ไอ้นี่นะคะ น้ำจิ้มเรา น้ำสลัดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาผสมกันเนาะ ว่าเราจะเอารสไหนนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดเราก็เติมไปเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปเอาช้อนมาคนหน่อย นี่นะคะ เราก็จะคน เดี๋ยวจะถ้วยมันก็จะเล็กเนาะ จะคนยาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ้วยดีกว่าเนาะถ้วยนี้มันเล็ก คนยากนิดนึง นี่นะคะ ถ้าเราชอบรสจัดเราก็จะต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะตี ตีให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ซีฟู้ดน้ำข้นสลัดโลนะคะเดี๋ยวเราเอาไปจิ้มสลัดโลเดี๋ยวเรามาห่อสลัดกันนะคะว่าเราทำยังไง มาดูอีกทีตอนที่เราจะมาห่อสลัดนะคะ มานะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเตรียมสิ่งที่เราควรจะเอาไปห่อนะคะก่อนอื่นก็จะมี ปูอัดนะคะปูอัดเบนโตะนะคะเราก็จะมาแบ่งเป็นสี่ ชิ้นหนึ่งเราก็จะแบ่งเป็นสองอันนะคะ เราก็เตรียมไว้ก่อนเนาะ อย่างนี้นะคะ ปูไอ้แตงกวาเราก็แตงลูกเล็กนะคะ ทำแบบนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะมาหั่นแบบนี้ ซอยเป็นชิ้น ชิ้นเล็กเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมไว้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ไว้นี้ก่อน นี่นะคะแครอท แครอทเราก็ปอกแล้วเนาะเราก็จะมา ทำเป็นเส้น มาทำเป็นเส้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งแล้วเราก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียม ใบเมี่ยงนะคะเราเอายี่ห้อนี้นะคะ นี่นะคะ แผ่น ถุงนี้สามสิบแปดบาทนะคะ นี่นะคะ แผ่นหนึ่งเนี่ย บางที่เขาก็จะตัดครึ่งนะคะ เขาจะตัดแบ่งครึ่ง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเนาะ อันนี้แบ่งครึ่งก็จะได้แค่สี่คำนะคะแต่เราจะตัดแบบ ห้า ห้าเป็นห้าคำนะคะเราก็ตัดตรงปลาย แบบนี้นะคะ นะคะนี่เราก็ได้หนึ่งคำนะคะเนี่ยแบบนี้เราก็จะได้แล้วหนึ่งคำ แล้วเราก็จะมาตัดตรงนี้อีก นี่ค่ะ นี่เราก็ได้อันนี้อีกสองคำเนาะ แผ่นหนึ่งเท่ากับเราได้ห้าคำนะคะ นี่นะคะ เนี่ยแผ่นหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ห้าคำ เดี๋ยวเรามา มาห่อเนาะว่าจะห่อยังไง เดี๋ยวเก็บไว้ นี่เราก็มาชุบน้ำ น้ำมาชุบที่เขียงนะคะ มือเราก็ล้างสะอาดแล้วสะอาดดีแล้วนะคะ เดี๋ยว เราเอามือจาน วางก่อน นี่นะคะ นี่ เราก็จะจุ่มน้ำจุ่มน้ำเราก็ไม่ต้องแช่นานนะคะแป๊บเดียว นี่นะคะ สองคำ สองชิ้น แล้วเราก็จะมาจับผักนะคะเนี่ยผักเราก็ถ้ามันมีตรงนี้ยาวๆเราก็ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะแล้วก็หัก หักลงมาหักลงมาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็นี่นะคะ แล้วเราก็เอา แครอท นี่เอาแครอทวางตรงนี้นะคะ แล้วก็จะห่อไปอย่างนี้นะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จับ เอาแค่เอาไอ้ปูอัดมาแล้วเราก็ นี่ไปก็จะได้นี่นะคะคำหนึ่ง นะคะอีกคำหนึ่ง คำนี้เราก็ ก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ เข้ามา มาจับ เราก็พันไปนะคะ เราก็ดึงกลับมาข้างหลังนิดนึงแล้วเราก็พันไปข้างหน้านะคะเนี่ยสลัดเราก็จะแน่น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมามาทำให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะห่อแบบนี้เนาะ ห่ออย่างนี้นะคะนี่ นี่เราก็จุ่มน้ำ จุ่มน้ำลงไป นี่นะคะเราก็ห่อแบบนี้ แบบนี้ค่ะแล้วก็เอาเอแครอทวางอย่างนี้เนาะ นี่ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วเราก็เอาปูอัดวาง แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กด เราก็ดึงกลับมาข้างตัวเรานิดนึง นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะคำหนึ่ง น้ำเราไม่เราไม่ต้องจุ่มให้ให้นานนะคะเดี๋ยว แผ่นเราจะนิ่มเกินไปจะห่อยากจะขาดค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ เราก็หยิบผักมาเนาะ ผักมาถ้าเผื่อผักไอ้ก้านใหญ่เราก็แบ่งนะคะ เราก็แบ่ง นี่แล้วก็ถ้าเขามีแบบอย่างนี้นะคะเราก็หักลงมาแล้วก็ทำอย่างนี้ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ก็จับ แครอทมา แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะดึงมาแบบนี้ เราก็จะห่อง่ายเนาะ แล้วทำให้ดูอีกคำหนึ่งเนาะ นี่นะคะอันนี้ผักเราก็ใหญ่ไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผักก็ ก็แพงอยู่เนาะ นี่ นี่ถ้าอันเล็กต่ออันเล็กเราก็มาจับรวมกัน นี่นะคะ แล้วก็หักตรงนี้ นี่เราก็เอา เอาแตงกวาไว้ ในกลาง แล้วก็เอาแครอทวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เอามา นี่ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเนี่ยสวยงาม จะมาให้ดูเนี่ยที่เราห่อมาวันนี้นะ สวยมากเลยนะคะ สวยงาม นี่ค่ะแน่นด้วยนะคะเนี่ย จะไม่ จะไม่หลวมนะคะแน่น แต่อันนี้เขาก็ไม่ไม่ขาดง่ายนะคะแผ่น แผ่นเราก็จะดีเนี่ยแบบนี้นะคะเนี่ยเราก็จะ ทำแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่นะคะทำไม่ยากนะคะสลัดโลนี้เราก็จะแบบนี้แล้วนะคะสลัดโลสลัดโลปูอัดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ถ้าใคร ไอ้นี่อยากทำก็ไปลองทำชิมได้นะคะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเพียงแค่เราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มให้แซ่บๆนะคะแล้วเราก็มาผสมกับ น้ำสลัดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วกด แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะเนี่ย นี่นะจ๊ะ จิ้ม ของเราสวย ไม่ขาดไม่ยุ่ยนะคะ แน่น แน่น อย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ